สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ ดิฉันนะคะจะนำเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวงานพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมนะคะ ซึ่งปีนี้เขาจะจัดงานตั้งแต่วันที่ 12 ถึงวันที่ 20 นะคะ 9 วัน 9 คืนนะคะ แต่ปรากฏว่านะคะ พ่อค้าแม่ขายเนี่ยก็จะมาขายของกันก่อนนะคะ เริ่มมาขายตั้งแต่ต้นเดือนเลยทีเดียวนะคะ ปรากฏว่าแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยค่ะ มีประชาชนไปเยี่ยมชมหรือว่าไปเที่ยวงานนะคะ เยอะแยะเลยทีเดียวนะคะ เราก็มาในงานนะคะ ประมาณตอน 4 โมงเย็นนะคะ เราก็เดินเข้างานค่ะ เราจะเห็นบริเวณหน้าวัดนะคะ มีพระปฐมเจดีย์นะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวัดพระปฐมเจดีย์นั่นเองนะคะ เราดูบรรยากาศรอบๆนะคะ จะเห็นว่าผู้คนเนี่ยจะทยอยเข้ามาในงานกันเยอะแยะเลยทีเดียวนะคะ บริเวณนี้นะคะจะเป็นบริเวณที่ขาย นะคะ ขายของก่อนที่เราจะไปเดินชมบรรยากาศภายในงานนะคะ เรามาสักการะพระปฐมเจดีย์กันก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าไป เยี่ยมชมในงานนะคะ ก็คือไปเดินเลือกซื้อของนะคะ ก็มาสักการะพระปฐมเจดีย์นะคะ เราก็ไป บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ แล้วก็มาไหว้พระกันนะคะ ไหว้พระเสร็จแล้วเราเดินขึ้นมาด้านบนนะคะ ด้านบนเราจะเห็นว่ามี พระ ปิยมหาราชนะคะ เสด็จพ่อร.5นั่นเองนะคะ เราก็แวะสักการะท่านนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เดินชมงาน บริเวณรอบๆนะคะ บริเวณชั้น2ของวัดนะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณรอบๆนะคะ บริเวณพระปฐมเจดีย์บริเวณชั้น2นะคะ ที่เราขึ้นบันไดมานะคะ ก็จะเห็นว่าบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นอาณาบริเวณนะคะ ซึ่ง มีพระพุทธรูปนะคะ ประจำ พระปฐมเจดีย์นะคะ รอบๆรายล้อมอยู่นะคะ แล้วก็บริเวณนี้ก็จะมีร้านค้านะคะ ซึ่งขายของอยู่นะคะ เราก็ได้ ซื้อนะคะ สิ่งที่เรามาสักการะนะคะ ในงานพระปฐมเจดีย์ปีนี้นะคะ เขาจะจัดขึ้น 9 วัน 9 คืนทีเดียวนะคะ ตั้งแต่วันที่ 12 พฤศจิกาถึงวันที่ 20 พฤศจิกา 2567 นะคะ ซึ่งงานองค์พระปฐมเจดีย์ถือเป็นงานที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะ ที่วัดจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะ โดยในแต่ละปีก็จะมีการจัดงานรื่นเริงคอนเสิร์ตจากศิลปินดังๆนะคะ ก็จะมีร้านค้าร้านอาหารชื่อดังนะคะ ศาสนิกชนก็สามารถเข้ามากราบไหว้นมัสการองค์พระปฐมเจดีย์แล้วก็เสริมสิริมงคลพร้อมกับช็อปชิม แล้วก็สนุกไปกับแสงสีเสียงได้ตลอด 9 วัน 9 คืนทีเดียวเลยนะคะ อันนี้หลังจากที่ดิฉันขึ้นไปด้านบนก็ถ่ายลงมาให้ดูนะคะ บรรยากาศก่อนที่จะค่ำมืดนะคะ ก็เป็นอย่างนี้นะคะ เราไปเดินงานกันเลยนะคะ เริ่มนะคะ เริ่มต้นด้วยการเดินในงานนะคะ ก็จะเห็นของขายหลากหลายมากมายทีเดียวนะคะ มีทั้งของที่เราสามารถรับประทานได้เลยนะคะ แล้วก็ของที่เราสามารถที่จะเลือกซื้อเลือกใช้นะคะ เลือกไป ซื้อไปใช้ที่บ้านนะคะ โดยมากก็จะมีของกินอย่างนี้แหละค่ะ ถ้าทุกท่านที่ชอบของกินนะคะ ก็สามารถมาเดินซื้อได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมหม้อแกงนะคะ ปลาหมึกนะคะ ข้าวโพดนะคะ แล้วก็ ร้านอาหารดังๆนะคะ ซึ่งมี TikTok ไปรีวิวมากมายเลยนะคะ สำหรับนะคะ การจัดงานในปีนี้นะคะ อย่างที่เรารู้กันว่าจัดงานวันที่ 12 ถึง 20 พฤศจิกายน 2567 แต่ว่างานยังไม่ถึงนะคะ พวกร้านค้าต่างๆนะคะ ก็มาขายของกันก่อนนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนเลยทีเดียวนะคะ เพราะนะคะร้านที่นี่นะคะค่าเช่าที่แพงมาก อันนี้เป็นปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกย่าง ปลาหมึกทอดนะคะ ซึ่งมีไข่เต็มตัวเลยค่ะ ปลาหมึกนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็อันนี้ร้านขนมปังเวอร์นะคะ ร้านนมเปี๊ยะนะคะ เราก็ดูนะคะ เราอยากได้ สินค้าอะไรหรือว่าขนมอะไรนะคะ เราก็สามารถที่จะซื้อได้เลยนะคะ เรามาดูประวัติขององค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมกันนิดนึงนะคะสำหรับองค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมนะคะ เป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำขนาดใหญ่นะคะ ด้านในเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระ โคตม พุทธเจ้าเดิมทีเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกนะคะ ชนิดราชวรมหาวิหารสมัยราชวงศ์สุพรรณภูมิ เรียกกันว่าพระธมเจดีย์นะคะ เมื่อเข้าสู่สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็คือรัชกาลที่ 4 ก็ได้ทำการบูรณะ แล้วก็สร้างเจดีย์ใหม่ครอบอันเดิม จากนั้นพระราชทานนามใหม่ว่าพระปฐมเจดีย์นะคะ และการจัดงานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์เพื่อให้ผู้ที่เคารพศรัทธาได้มากราบไหว้บูชาพระปฐมสารีริกธาตุนะคะ ปิดทองพระร่วงโรจนฤทธิ์นะคะ สั่งสมบุญบารมีเสริมสิริมงคลเป็นประจำทุกปีนะคะ เรามาดูกันนะคะในการจัดงานนะคะ เขาก็จัดทั้งหมด 9 วัน 9 คืนนะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 20 พฤศจิกายน ณ วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารจังหวัดนครปฐมนะคะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ ร้านค้าแล้วก็ร้านอาหารต่างๆ ก็จะเริ่มตั้งแผงเปิดให้นักท่องเที่ยวนะคะ มาท่องเที่ยวหรือว่ามาเยี่ยมชมงานได้ก่อนนะคะ สำหรับใครที่วางแผนที่จะเดินทางไปองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ ก็สามารถที่จะวางแผนได้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะที่จะเข้ามาเยี่ยมชมงานนะคะเรามาเยี่ยมชมงานหมายความว่าเราสามารถมาสักการะบูชาองค์พระปฐมเจดีย์แล้วก็ขณะเดียวกันเราก็ได้ชิมช็อปนะคะกับบรรยากาศนะคะแล้วก็อาหารต่างๆนะคะแล้วก็เมื่อวันจัดงานจริงๆก็จะมีแสงสีเสียงแล้วก็ ศิลปินนักร้องมากมายเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในงานนะคะก็จะมีของขายนะคะมีของที่เราได้รับการรีวิวใน TikTok นะคะเยอะแยะเลยทีเดียวนะคะอันนี้เป็นเยลลี่นะคะเยลลี่ไม้ละ10 บาทนะคะเมื่อกี้มีนม แม่นาค นมอะไรนะนมนางยักษ์นะคะนมนางยักษ์เห็นไหมอันนี้นมปั่นวิปปิ้งครีมนะคะ ก็จะมีหลากหลายสินค้าทีเดียวนะคะที่สินค้าแปลกๆใหม่ๆนะคะหรือว่าของกินแปลกๆใหม่ๆนะคะที่เราสามารถมาเลือกซื้อนะคะเลือกหากันได้นะคะขณะเดียวกันร้านไหนดังๆเราก็ตรงไปที่ร้านนั้นก็ได้นะคะไปรีวิวสินค้านะคะแล้วก็ไป ดูของแปลกๆใหม่ๆอันนี้ลูกชิ้นไม้ละ3 บาทนะคะถ้าใครสนใจก็สามารถมาเลือกซื้อเลือกหาได้นะคะลูกชิ้นไม้ละ3 บาทเท่านั้นนะคะลูกชิ้นหมูแท้นะคะแล้วก็เดินนะคะจะเป็นร้านชุดนอนสวิตดีมนะคะร้านชุดนอนสวยๆน่ารักน่ารักนะคะดิฉันสนใจร้านนี้นะคะมีเครื่องประดับนะคะราคา20 บาททั้งร้านเลยค่ะมีของน่ารักมากมายเลยนะคะ แวะเข้าไปชมดูปรากฏว่าได้มาหลายชิ้นทีเดียวนะคะเราก็สามารถเลือกซื้อได้นะคะจะชอบใจอะไรนะคะอาจจะซื้อไปใช้เองหรือว่าซื้อให้ลูกหลานก็ได้นะคะ เราก็ดูกันต่อนะคะ ดูกันต่อเลยนะคะมีทั้งของที่น่ารักน่ารักนะคะของติดผมนะคะของที่เป็นโบนะคะของที่เป็นต่างหูนะคะเห็นไหมตรงนี้เป็นที่ติดผมนะคะเป็นต่างหูแล้วก็เป็นที่ครอบผมนะคะ น่ารักน่ารักนะคะน่ารักหวานแหววทีเดียวนะคะ เราก็ชอบใจมากนะคะร้านค้าประเภทนี้ในงานนะคะมีอยู่หลายร้านค้าเลยทีเดียวนะคะไม่ใช่ว่าจะมีอยู่เยอะร้านเดียวนะคะพอเราเดินไปเดินมาก็จะไปเจออีกนะคะร้านประเภทนี้นะคะก็คือนะคะภายในงานเนี่ยรอบๆจะเป็นรอบพระปฐมเจดีย์ทั้งหมดนะคะถ้าเราสามารถเดินได้นะคะเราก็สามารถที่จะเดินได้รอบๆองค์พระปฐมเจดีย์เลยทีเดียวนะคะ ดิฉันแนะนำนะคะว่าเวลาเราเดินเนี่ยเราอย่าเริ่มซื้อของตั้งแต่ร้านแรกนะคะ เพราะว่าเวลาเดินไปเรื่อยๆนะคะ เราจะเจอร้านแบบเดียวกันนะคะ ชนิดเดียวกันนะคะ มีอยู่ด้านใน เยอะแยะเลยค่ะ ถ้าเราซื้อของตั้งแต่ร้านแรกเนี่ย เราก็จะต้องหิ้วตั้งแต่ร้านแรกนะคะ จนไปถึงสุดปลายทางค่ะ มันจะหนักนะคะ เพราะว่าเวลาเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาก็จะเจอของที่เราชอบใจนะคะ โดยมากของที่เราชอบใจก็จะเป็นของ ขนมนมเนยของกินนะคะ หรือว่าของที่เป็นกิฟต์ช็อปนะคะ ร้านเสื้อผ้าอะไรต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกซื้อนะคะได้เลย แต่โดยมากดิฉันก็แนะนำให้ซื้อนะคะ ในร้านในช่วงกลางๆนะคะ จะไม่ถือ ที่จะเป็นภาระกับเรานะคะ เราก็สามารถถือไปได้โดยที่ไม่หนักมากนะคะ อันนี้นะคะ เห็นไหม เป็นร้านบาร์บีคิวนะคะ 59 บาทนะคะ มีหน้าต่างๆนะคะ เห็นไหมคะ หน้าสาหร่าย หน้าสไปซี่ หน้าข้าวโพด หน้าบาร์บีคิว หน้าช็อกโกแลตนะคะ อันนี้นะคะ ก็เป็นกล้วยปิ้งนะคะ เฉยฉ่ำแฉะนะคะ มีรสต่างๆนะคะ รสอะโวคาโด รสทุเรียนนะคะ รสอะไรอีกเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ รสดั้งเดิมนะคะ ราคา 59 บาทก็เมื่อวานก็ซื้อมาด้วยนะคะ ลองชิมดูว่าเป็นอย่างไรนะคะ ร้านนี้นั่นเองนะคะ ที่เรา เจอใน TikTok เหมือนกันนะคะ ก็นะคะดูร้านต่างๆนะคะ ที่เราเจอใน TikTok เนี่ยมีมากมายเลยทีเดียวนะคะ อย่าลืมนะคะทุกๆท่าน ถ้า หากตั้งใจจะมางานแล้วนะคะ หาสถานที่จอดรถนะคะ สถานที่จอดรถดิฉันจะบอกว่านะคะ ถ้าเรามานะคะ จากกรุงเทพก็ดี นครปฐมก็ดีนะคะ ก็วนเข้ามานะคะ วนเข้ามาปุ๊บนะคะ ก็ไปจอดรถฝั่งที่เป็นวัดนะคะ วัดพระปฐมเจดีย์นะคะ เขาสำหรับ จัดที่จอดรถเอาไว้นะคะ โดยที่มีการเก็บค่าจอดรถนะคะ รู้สึกว่าคันละ 50 บาทนะคะ ไม่จำกัดเวลานะคะ เราก็สามารถไปจอดรถที่นั่นได้นะคะ มีความปลอดภัยสูงนะคะ เพราะว่ามีผู้ดูแลอยู่นะคะ มีรอบๆวัดนะคะ 4 ทิศทางทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็บริเวณในวัดก็บริเวณกว้าง แล้วก็สามารถจอดรถได้เยอะทีเดียวนะคะ จอดรถเสร็จแล้วเราก็มาเดินอย่างสบายใจภายในงานนะคะ เดินไปเดินมาก็ หาซื้อน้ำนะคะ หาซื้อของกินต่างๆนะคะ แล้วก็ไปสักการะองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ มางานแล้วได้ทำบุญไปด้วยนะคะ ขณะเดียวกันก็ได้แสวงโชคไปด้วยนะคะ ถ้าเกิดเรามาที่องค์พระปฐมเจดีย์แล้วอย่าลืมแสวงโชคด้วยนะคะ ก็คือซื้อลอตเตอรี่นั่นเองนะคะ ซื้อติดไม้ติดมือไว้สักใบสองใบนะคะ เพื่อไว้เสี่ยงโชคสำหรับการเดินทางมาต่างจังหวัดนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ อันนี้เป็นเค้ก ซิฟฟอนไส้แตกนะคะ แล้วก็นะคะเราก็ให้ดูมีหน้าต่างๆนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชมช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ดิฉันก็ขอลาไปก่อนนะคะ ด้วยเค้กหน้า ลอดช่องหน้าทุเรียนหน้า มะพร้าวนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีนะคะ EP หน้าค่อยมาเจอกันใหม่ละนะคะ ร้านนี้เป็นร้านประดับนะคะร้านประดับมีสร้อยคอต่างหูนาฬิกานะคะ ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ EP หน้าค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ ร้านนี้เป็นร้านเค้กไข่ไต้หวันนะคะ ชิ้นใหญ่ๆ นิ่มๆนะคะ อร่อยๆนะคะ ราคากล่องละ 150 บาทนะคะ ใครสนใจมาแวะซื้อแวะชิมนะคะ ใน ร้านภายในงานได้นะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีนะคะ ลากันไปด้วยเค้กหน้า นิ่มๆนะคะ เค้กไต้หวันของ จังหวัดนครปฐมนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ